สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้ปอนพาเพื่อนเที่ยววัดแสนฝางเนาะ อยู่หลังตลาดวโรรสกาดหลวงนี่เองเนาะ ไป เข้าไปด้านในกันนะครับ นี่นะครับ เวลาเปิดปิดประตูวัดนะครับ 6 โมงถึง 18 นาฬิกา ถ้าไงกดไลค์ กด Subscribe ปอนด้วยนะครับ ด้านขวานะครับ นี่ก็จะมีโรงทาน แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นพระวิหารนะครับ ไปเดินเข้าไปในพระวิหารกันนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นฉลุทองนะครับ นี่นะครับ บันไดข้างหน้าก็จะสั้น ไม่มีอะไรวาง มันก็จะมีโค้งอยู่นะครับ อย่าตีระฆังนะครับ ระฆัง ระฆัง นี่นะครับ เห็นไหม วัดแสนฝางนะครับ ให้ดูกันนะครับ เต็มๆ ตาเลย ก็จะเป็นปูพื้นอย่างนี้นะครับ แต่ลายของหน้าต่างจะสวยมากเลย เห็นไหม นี่นะครับ เดี๋ยวปอนพาไปดูรอบๆ นะครับ หลังจากเราไหว้พระขอพรในพระวิหารวัดแสนฝางแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมเที่ยวที่อื่นๆ ต่อไปนะครับ ว่าด้านในวัดจะมีอะไรบ้าง อะไรบ้างนะครับ ลืมไปมีหีบด้วย หีบมหาสมบัตินะครับ <laughs> ร่วมกันทำบุญได้เนาะ <coughs> นี่คงเป็นประตูเก่านะครับ ที่หันหน้าทางทิศตะวันออกเนาะ สวยนะครับ เป็นประตูเก่านะครับ เดินเลาะมาด้านขวานะครับ <coughs> นี่เห็นไหม เป็นกำแพงพระวิหารนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นองค์เจดีย์นะครับ กำลังบูรณะอยู่เนาะ นี่นะครับ ส่วนด้านขวาไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็สวยดี นี่นะครับ องค์เจดีย์กำลังปรับปรุงอยู่นะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ เขตฆราวาส เขตสังฆวาส <laughs> ฆราวาสอ่านได้ไงเนี่ย เนาะ ก็จะเดินอ้อมมาด้านหลังแล้วนะครับ เดินมาอ้อมมาด้านหลังนะครับ เจดีย์ อ๋อ ทาเป็นสี ตอนนี้ โอ๊ย เป็นสีขาวอยู่นะครับ <laughs> ตาย เดินตกหล่มเนาะ ด้านหลังก็จะรถจอดเยอะเลยนะครับ เห็นไหม กำลังสร้างอยู่นะครับ วัดแสนฝางครับ ตรงนี้จะเป็นหอธรรมเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ หลังจากเรามาข้างในนะครับ ก็จะเป็นองค์พระพุทธรูปนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ เป็นหอเล็กๆ นะครับ เห็นไหม ถ้าเดินออกมาปุ๊บจะเจอเจดีย์สวยๆ นะครับ ด้านขวาก็เป็น ด้านซ้ายก็เป็นสถูปนะครับ ส่วนตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูว่าอะไรยังไงประมาณไหนนะครับ อันนี้ตรงนี้นะครับ <coughs> วัดแสนขวางนะครับ วัดแสนฝาง ถ้าไงก็มาเที่ยวกันได้นะครับ เป็น อ๋อ พระอุโบสถ สตรีห้ามเข้าคือพระอุโบสถนะครับ นี่นะครับ พระอุโบสถ พระราชชายาเจ้าดารารัศมี อ๋อ เจ้าดารารัศมีสร้างไว้ เขาล็อกไว้หมดเลย นี่นะครับ นะครับ เป็นพระอุโบสถของเจ้าดารารัศมี สร้างไว้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมว่าเขากำลังสร้างอยู่นะครับ วัดแสนฝางเนาะ เดี๋ยวเราก็จะอ้อมไปทางด้านหน้ากันนะครับ ว่าจะมีอะไรไหม หรืออย่างไรนะครับ ภายในวัดก็กว้างอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหออะไรเนาะ ศาลาแสนผังคุณธรรมนะครับ อ๋อ นี่นะครับ ศาลาแสนฝังคุณธรรมเนาะ นั่นนะครับ วัดแสนฝางก็จะมีประมาณนี้เนาะ ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับ ครับ ด้านใน เมื่อกี้เข้าอีกประตูหนึ่ง ตอนนี้จะออกอีกประตูหนึ่งนะครับ เป็นประตูที่ถัดมาของถนนคนเดินท่าแพนะครับ วันนี้ก็จะสวยๆ นะครับ นี่นะครับ เดินตามหางพญานาคไปเลย สำหรับคลิปเที่ยววัดแสนฝางก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าไงก็กดไลค์กด Subscribe ให้ปอนด้วยนะครับ เดี๋ยวปอนพาไปเที่ยวสถานที่อื่นๆ ต่อเนาะ ว่าจะเป็นยังไง สวัสดีครับ